บ่ล่ะตัวใดเจ้าว่าแปดห้าซื้อเลยจะได้บอกเขานั่น
ฮะ
แปดห้าซื้อเลย
แม่แม่บอกเขากับแปดหาแต่ว่าแปดหานี่เป็นเลขมัก
เอ อ เลขมักแล้วก็เลขมั่นใจ
เลขมีที่มาบอกตัวใด
บอกสองเจ็ดสองแต่ว่าตัวนี้บ่บอกเขาเจ้า
ที่ว่าสามตัว อ๋อ โอ้
บอกเลขเลขเจ้าของเองแปดห้าเลย
ค่ะ โอ้
เพิ่นเลยว่าว้ายแกมันสิได้บ่เลขอันว่าซั่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เจ๊ตังอยู่ที่บ้านของเอ่อแม่นางงามนะคะ เอฟ ซี อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อืมย่าบ่มีปู่ศรีสุโธย่าปู่ศรีปทุมมาเปิดโชคเปิดทรัพย์เด้ออีปู่เอ้ย เอฟ ซี เพิ่นอยากได้
ขอโชคลาภงวดได้แม่
งวดวันที่สองนี่ล่ะค่ะ
สองเมษาบ่
ค่ะวันที่สองเมษาเป็นวันวันหยังหึ
ค่ะ
วันวันหยังหึวันประกอบเนาะ
ค่ะ เอาสิได้โชคลาภก่อนใหญ่ละพี่น้อง ตัวเลขแนวทางนะคะขอให้เป็นโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ
ปิดแล้วเนาะ
เอฟ ซี เดี๋ยวรอติดตามรับชมนำกันเด้อพี่น้องพอได้เข้ามาอ่ะ
จ้ะ อีปู่เอ้ยเพิ่นมาหาอีกแล้วเด้อหม้องโชคหม้องหมานว่าซั่นเพิ่นว่า
มองโชคมองมัน
สมเพิ่นคิดฮอดคิดถึงเด้ออีปู่อีย่า
มองนี่แหละเนาะ คิดฮอดคิดถึงนะแม่เนาะ
<laughs> คิดฮอดอยู่เดะแต่ว่าหั้นคันแม่นฝันว่าสิโทรหาจ้าหวัดดีค่ะบ่ฝันจักเที่ยแต่ถูกเอาโลดจนอ้วนขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะ แม่หวัดดีค่ะ จ้ะ จะได้แม่สำบายดีบ่ สบายดีบ่
<laughs>
แม่ก็อ้วนหนูก็อ้วนเนาะน้ำหนักขึ้นสิบสิบเอ็ดแล้วได้นี่
เออ สามขึ้นสามโล
โอ
ขึ้นจากเก่า
้ แต่ว่าหน้าตาสดใสสวยตลอด
<laughs> ไข้แล้ว <laughs> ดีขึ้นแล้วสุขภาพ
บ่ เอาบางหันบ่สำบายแม่นบ่
โอ๊ยแม่ป่วยเป็นปีพู้นเนาะ
อืมช่วงเมื่อกี้เนาะหนูก็บ่ได้มาเนาะที่ว่าแม่บ่สบาย
จ้าอันลูกชายก็มาเสียจากมันก็เลยตื่มสองเรื่อง
อืมเป็นจั่งใดแม่โชค
อันที่หกสามนั่นที่ออกก็เลขลูกชายบอกไว้เดะ
เอาหกสามนี่ก็ถูกบ่
จ้ะหั้นบ่ถูกหลาย
อ๋ออืม
เพราะว่านั่นคือว่าแล้วมาทางหนึ่งแม่ก็บ่อยากว่าเชื่อเชื่อแนวจั่งซี้แหมคันถูกหลายหลายก็คิดจั่งซี้นะมันได้เงินมาทางหนึ่งก็บ่อยากให้มาทางสองจั่งซี้
อืม ค่ะ อืมได้ทางหนึ่งก็คือต้องเอาทางหนึ่งอย่าเอาหลายทาง
จ้ะ อย่าเอาหลายทาง
ค่ะ
คิดย้านเนาะคันว่ามีโชคลาภลอยก็ย้านมันเป็นทุกขลาภจั่งซี้นะ
ค่ะ อืมค่ะแม่
จ้ะ แม่ก็เลย
ถืกมาจักงวดแล้วแม่
สามงวดแล้วเดะงวดที่สี่นี่บ่บ่ซื้อก็มันถูกก็ถูกแปดห้านั่นเลขมัก
โอ้ แสดงว่าเลขนี้ได้มาแล้ว เอ่อ ถืกมานี่สี่งวด
จ้ะ
แต่ว่างวดที่สี่นี่บ่ได้เงินเพราะบ่ซื้อ
งวดจ้ะ บ่ซื้อมันได้มาจากทางอื่นแล้วก็เลยบ่ซื้อ
ค่ะ
ถูกก็ถูกอยู่จั่งซั้นล่ะแต่ว่าคันว่าตัวนี้แน่ลูกก็ได้
ค่ะ
หากบ่ถูกหลายเทื่อละเราซื้อแต่ตัวละห้าสิบบาทลางเที่ยก็ถูกเทิงบนเทิงล่าง
แสดง คือเลขนี่แสดงว่าแม่บอกว่าเลขมีที่มา แสดงว่าเป็นเลขที่อ่าจะบอกบ่ได้แม่นบ่แม่
บอกที่มาบ่ได้แต่ว่าบอกเลขได้
อ๋อ ก็คือให้โชคได้อยู่
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าอย่าถามที่ไปที่มา
ค่ะ
เพิ่นเอาให้เป็นโตจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
ให้เป็นโต สามโตเลยเพิ่นฟันธงมา
ป๊าดให้สามเลยบ่แม่
ค่ะ
โอ้ ฟันธงพร้อมแม่นบ่
ฟันธงพร้อมคันบ่ออกนั่นมาทับหำเลย
ป๊าดถ้าบ่ออกให้มาทับหำ
พู้นเดะ บ่แม่นเว้าเล่นเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะบัดทีนี้อั่นเลขเลขแม่น่ะ
เพิ่นเพิ่นให้งวดล่าสุดนี่ตัวใด ที่งวดก่อนน่ะเพิ่นให้ถูกบ่
ถูกแต่ว่าแม่ก็บ่สนใจเพราะมันสงกรานต์แม่นบ่เทิงขายของเทิงนั่นล่ะ
งวดล่าสุดเพิ่นให้ตัวใดแม่
เพิ่นให้สองเจ็ดสอง
ฮะ
ถูกบ่สองเจ็ดสองถูกคักบ่
สามตัวพุ่นนะ
สามโต
ป๊าดพี่น้อง
นี่งวดที่สองเพิ่นก็ฟันธงสิออกนี่แต่ว่าก็ย้านแต่มันโตเลขอั้นเนาะ
แสดงว่างวดที่ผ่านมานี่ให้สองเจ็ดสองเข้าสามตัวพุ่นเด้นี่พี่น้อง
สามโตพู้นแหล้วสามประตูเลยเนาะ
แล้ว ค่ะ อันอันอันเพิ่นเพิ่นสิให้จักงวดคะแม่
เพิ่นสิลองว่างวดนี้อีกก่อน
อืม
คันงวดนี้เข้าก็สิให้ไปเรื่อยเรื่อย
แต่ว่าก่อนหน้านี้นี่เขามาจักงวดแม่
เราก็เข้างวดว่าหั้น
หมายความว่าเพิ่นเพิ่งให้
ค่ะ
แต่ว่าเลขเลขที่มาที่ว่าสามตัวนี่เพิ่งให้
เพิ่งให้
ให้งวดแรกกับเขาสามตัวตรงเลยแม่นบ่
จ้ะ
อ๋อป๊าดเขาสามตัวตรงเลยพี่น้อง
สามโตมันบ่ได้เฮ็ดยากเนาะแต่ว่าแม่หั้นบ่ได้ใส่ใจเพราะว่า
อืม อืม
เออได้เงินมาทางหนึ่งทางสองแม่ก็บ่เอาดอกอีหล่ามัน
ค่ะ
ถือว่าให้ผ่านซะก่อนผ่านสงกรานต์ไปแม่ก็สิเริ่มซื้อแล้วมันเป็นค้างคืนมักแม่จะมักเล่นหวยค้างคืน
อืม ค่ะ
คันเดือนแรมไปแล้วมันค้อยมันก็ค้อยไปนำดวงเรา
แม่เลยบ่เอาบ่เล่น
จ้ะ จ้ะ
นะคะไปได้มา เอ่อสามตัวเนาะงวดแรกเนาะ
สามตัว
งวดนี้ก็ให้สามตัวอีก
สามตัว
เพิ่นให้ตัวใดแม่
เพิ่นให้เก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ดเด้อพี่น้อง
จ้ะเก้าห้าเจ็ด
โอ้ ให้สามตัวคือเก่า
ให้สามตัวคือเก่า
เก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ดจำได้ค่ะ
บอกบ่ได้เด้อพี่น้องตัวนี้ บอกบ่ได้ <laughs> ได้ยินแล้วแล้วก็อย่าปากกันเนาะ
ไป
ถามแน่ไปหยังน้ออยู่ไสเฮือนเพิ่นขายหนูเพิ่นเลี้ยงหนูขาย
นี่ค่ะ
อุ้ยแม่มาซื้อหนูบ่
ได้ดอก
นี่ใกล้ๆนี่
บ่
ค่ะ
ถามถือบอกนั่นนั่นแอบจอด
จ้ะ
นั่นใกล้ๆนี่ว่าซั่นนี่
นั่นคนยืนอยู่น่ะ
นี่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 ใกล้ๆ
อ๋อ มีคนมาถาม ซื้อหนูพี่น้อง
แอบจอด
อ่ะ
อัน
ย้ำย้ำตัวเลขพี่น้องเมื่อกี้นี่นะคะ ก็คือตัวใดแม่
เก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ดนะคะเอฟซี
จ้ะเลขเลขที่แม่ฮักของแม่เองนั่นมักที่สุดกะ
อืม
ลางห้าสิบเอ็ด
แต่ว่าของแม่
ของแม่เองเด้
ห้าสิบเอ็ด
ค่ะห้าหนึ่ง
อ๋อ
ฟันธงลางของแม่เด้มันมักจะเป็นเลขลาง
เพิ่น เพิ่นบอกว่าไอ้ถ้าบ่เข้านี่ให้มาทุบหำโลดว่าติ
จ้ะ
โอ้แน่นอนอยู่ซั่นนะแสดงว่าแม่เพิ่งได้กับเพิ่นมางวดแรกนี่
ค่ะ
อันนี้เป็นงวดสอง
งวดนั้นนั่นก็ก็บ่ซื้อเพิ่นให้งวดแรกก็บ่ซื้อแต่ว่าเทิงเจ้าของก็คือเหตุผลแม่เว้าให้ฟังล่ะ
อืม ค่ะ อืม ถ้าได้ทางหนึ่งก็จะบ่เอาทางหนึ่งเพราะว่าบ่อยากโลภมากเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะมันได้เป็นแสนพู้นเนาะแม่ก็บ่อยากโลภมาก
อืมแม่ก็เลยพักซะก่อน
<laughs> จะพักซะก่อน
แต่ว่าได้เลขมา
จ้ะ
แสดงว่าแม่นี่สิเป็นคนแบบเอ่อคิดคิดเนาะถ้าได้เป็นเขาเอิ้นว่าจะใดก็สมมติว่าเราได้อย่างหนึ่งแล้วมันสิเสียอย่างหนึ่งไว้จั่งซี้นะ
ค่ะ จ้ะย้านเป็นทุกขลาภ
ก็ย้านมัน อืม
อืม
อ่ะอันนี้เป็นความเชื่อเนาะแม่เนาะ
ความเชื่อของแม่นี่ล่ะ
นะคะ ได้ก็ปี
คันแม่ไล่
ปีที่แล้วกับช่วงนี้บ่แม่
ค่ะสงกรานต์นั่นถืกปีปีที่แล้วสงกรานต์ถูกเป๊ะๆเลยงวดนี้บ่บ่ตามก็สิบ่ตามก็เทิงมันนำอันนั้นล่ะ
อืม อื
อืม
มแสดงว่าช่วงสงกรานต์นี้หมานทุกปี
แม่ หมานทุกปี
ค่ะอ่ะเดี๋ยวจะจดตัวเลขนะคะเลขเอ่อเลขอันนี้คือเลขลับสไปเพราะว่าเพิ่นมีที่มาเพิ่นบ่ให้บอกเนาะ
จ้ะ จ้ะว่าเพิ่นบ่แพงหวย
ค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
บัดนี้เลขอันของแม่ไหมคะ
ห้าสิบเอ็ด
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งค่ะ
อันนี้คือเลขแม่เองกันบ่คะ
เลขเองค่ะ
อ๋อเป็นเลขฝันบ่คือเลขหยังแม่
บ่ฝันก็มักจั่งซี้ล่ะ
อ๋ออันนี้คือเลขแม่มาก
ค่ะ
นะคะ
เบิ่งประจำวันซะล่ะคันว่ามันมีเออมักตัวนี้ก็เบิ่งประจำวันใส่มันมีเราก็วงหม้องกล้องไว้
อื ม
<laughs>
ค่ะมันมันก็จะเป็นแบบ
มันก็อยู่กับดวงวาสนาคือเนาะ
มันจะเป็นแบบว่าเลขตำราของเราเองเบิ่งเอา
จ้ะ จ้ะ เบิ่งเอาเบิ่งเอาใน
ค่ะ เมื่อกี้เห็นแม่จุดธูป
ค่ะกำลัง
แม่ได้ได้ไปค่ะอันนี้คือเฮาขอกับปู่หยังแม่
ปู่ศรีสุโธย่านาคีศรีปทุมมาพ่อแม่ศรัทธาเพิ่น
อืม ปู่ศรีสุโธย่านาคีศรีปทุมมาแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ จ้ะแล้วพัดอยู่นำครูบาอาจารย์แล้วก็มาบูชาเพิ่นนี่ล่ะบ่อึดบ่อยากก็เราบ่รวยแต่เราก็บ่ทุกข์บ่ยาก
มีหยังมีหยังก็บอกก็ครอบขอเพิ่นแม่นบ่ค่ะแม่อืม
พอได้จับได้บาย จ้ะ แล้วคันว่าอันสำเร็จเด้อลูกสิเอาบายศรีมาถวายมื้ออื่นนี่แหล้ว
ค่ะ
มื้อมื้อไหว้เพิ่นก็สิเอาออกซุนี่
ค่ะ
เพราะว่าแม่จะมาเฮ็ดวันภูเพราะว่า
อืม
ของปีพ.ศ. ใหม่นี่หกแปดนี่มันภูวันพุธ
มาไอ้ขอเลขนะแม่โดนแล้วนะคะถ้าตัดเลขนี้จะเป็นเก้าห้าเก้าเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดนะแม่เนาะ
จ้ะ จ้า
เดี๋ยวเราเบิ่งเลขสามตัวนะคะ
แต่ว่าเพิ่นฟันธงมาบ่ต้องตัด
โอ
ผู้เพิ่นฟันธงมาให้เอาเลยสามตัวเป๊ะๆว่าซั่น
้ ฮะ เพิ่นเพิ่นว่าจะไดก็แม่
เพิ่นว่าสามตัวตรงๆเลยว่าซั่น
เอาตรงๆเลย
จ้าเพิ่นบ่ให้ตัด
บ่ต้องตัด
เพิ่นว่าบ่ให้ตัดคนที่ให้มา
แสดงว่าเป็นเลขบน
ค่ะเลขบน
เน้น
เน้นสามตัวตรงๆเลยแล้วบอก
บน เน้นสามตัวตรงๆ
เออถ้าบ่เข้ามาทับหำเลย
อืมค่ะบ่เข้ามา
เพิ่นก็บอกแต่แต่ผู้สิได้รู้เบอร์กัน
ค่ะแม่
จ้ะแต่ว่าบอกผู้อื่นเพิ่นก็บ่แพง
อืม
เพิ่นก็อยากให้มีกันบ่แม่นเงินเฮาเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็อยากให้
เอาเอาบ่ต้องตัดพี่น้องคันพี่น้องอยากตัดก็คือให้พี่น้องตัดเอาเอง
จ้ะ <laughs> ตัดเองคิดว่าเอาเองแล้วเนาะเพราะมันมีตัวที่มาอยู่
ค่ะ เก้าห้าเจ็ดแล้วก็เลขชอบแม่ห้าหนึ่ง
แม่ก็ว่าสิบ่ตัดแล้ว
เอาสี่เลยเนาะแม่เนาะ
<laughs> เอาจั่งซี้เลยล่ะ
ตัวที่สาม
ตามเพิ่นบอกนั่นตั่วเราศรัทธาเพิ่น
ตัวที่สามตัวใดแม่
ยังไม่มาเลยค่ะ
เดี๋ยวรอดู
เพิ่งเห็นแต่หัว
เลขของแม่นะคะ
เพิ่งเห็นแต่หัวเอาอีปู
ศูนย์แปดบอก
เพิ่งมาศูนย์แปดตัวหนึ่งกำลังเห็นหัว
เดี๋ยวเขียนเลขก่อนศูนย์แปดอะไรนะคะรอดู
รออีกแป๊บหนึ่ง
เนาะแต่ว่าเพิ่งกระแยมคักได้เนาะห้องแม่เนาะ
จ้ะ
แน่นอนแน่นอน
ย้ำคักอยู่
เอาจังสี่แหละ เอฟ ซี เขาเจ้าก็มั่นใจในการ
จ้ะ
ลงทุนเนาะพี่น้องเนาะ
อื
เพราะว่ามันบ่หลายได้เพิ่นให้มาหางเดียวแม่นบ่คะ
มเท่านี้เลย
โอ้ถือว่าสุดยอดได้เจ๊ตังว่าเพราะว่ามันบ่หลายแม่พี่น้องเนาะแม่
เพิ่นก็ว่างวดก่อนคือบ่ได้นำบ่บ่ค่ะ อั่น ว่างวดแรกก็เลยบ่ซื้อนำเทิงยากนำสงกรานต์ก็เลยว่าจั่งซี้
เพราะว่ามันได้โชคแล้วแม่นบ่
จ้ะ
ได้ลาภก้อนใหญ่เลยบ่เอาอะติ
ลาภก้อนใหญ่มาแล้วก็มามากับ
แต่ว่ายามเรามีดวงอันหนึ่งเราต้องเอาอันหนึ่งเด้
จ้า
คันคันดวงเรามันได้อันหนึ่งแล้วก็คือต้อง
เจ้ามือเพิ่นก็ยังถามเนาะ
ว่า
เอ้าน้าเจ้าบ่ซื้อเลขบ่อั่นปีนี้ปีกายเจ้าคือถูกคักแท้
เออ เออ
เจ๊ปองก็ว่าอั่นคุณนายบ่บ่ซื้อหวยบ่เอื้อยว่าซั้น
เออ ค่ะ
เอ้าบ่ล่ะตัวใดเจ้าว่าแปดห้าซื้อเลยจะได้บอกเขานั่น
ฮะ
แปดห้าซื้อเลยว่า
แม่แม่บอกเขากับแปดห้าแต่ว่าแปดห้านี่เป็นเลขมัก
เอ อ เลขมักแล้วก็เลขมั่นใจ
เลขมีที่มาบอกตัวใด
บอกสองเจ็ดสองแต่ว่าตัวนี้บ่บอกเขาเจ้า
ที่ว่าสามตัว อ๋อ โอ้
บอกเลขเลขเจ้าของเองแปดห้าเลย
ค่ะ โอ้
เพิ่นเลยว่าว้ายเจ้มันสิได้บ่เลขอั้นว่าซั้น
แสดงว่าแม่ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อั้นหมดแถวนี่ อั้นหมดแถวนี่
โอ
ปก้ติเลขอั้นแม่ก็ซื้อเดะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือแม่เว้าล่ะล่ะถ้าได้เนาะกูบ่โลภมากจั่งซี้แหม
อืม อืมอืม
แม่ก็เอาเงินไปจ่ายดอกนำเขาเจ้าแหม
ต้อง ต้องยังมีสติเนาะ
จ้า
ค่ะโอ้ได้เงินก้อนใหญ่เลยบ่ได้ซื้อ
ต้องเตือนตัวเอง จ้า ได้แสนสี่พู้นเนาะเอ้า
อ๋อ
มันก็เลยบ่อยาก
โอ้ได้แสนสี่พอเด้อ
เออ นั่นล่ะ
ได้แสนกว่าพอติแม่
จ้ะ
โอ้แน่นอน
ซื้อบ่เคาะบ่แคะก็
ค่ะ
น้อยๆแน่ๆไป
ว่าได้ใส่หนี้จนเบิด
ลูกสาวก็ถูกฮอดเลลอตเตอรี่สองใบพู้นเดะล่าง
งวดใด
อั่น สามสี่รึอิหยังเกาะ สามสองรึอิหยังเกาะแม่จำบ่ได้
ค่ะ อ๋อ
นั่นล่ะ
สามสอง
ลูกสาวก็ได้ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
โอ้เพิ่นถือลอตเตอรี่
เออ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาล
ผู้แม่ฝันบัดตอนนั้น
บ่
ตำบลคูปอที่เคารพรักยิ่งวันเสาร์ที่
จ้ะ <laughs> ฝันว่าอั่นไปเรือนเขาเจ้าสองเที่ยว
พฤษภาคม สองพัน
ค่ะ
เรือนบ้านบ้านเลขที่หลังนี้สองสาม
ห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ตั้งงานเทศมนตรี
บ้านเลขที่หลังนี้สามสอง
และสมาชิกสภา
เอา
เรือนพี่น้องเขาเจ้าในฝันนั่น
เทศบาลตำบลคูปอ
แต่ว่าความจริง
เอางวด
เสนอชื่อนายใหม่พัน
แม่นอีหลี
งวดสามสองนี่ก็ได้
เจริญเบอร์หนึ่ง
จ้า
เพราะว่าแม่ฝัน
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายก
เออ <laughs> นั่นล่ะ
ทะเบียน
ได้ทั้งบนทั้งล่างงวดนั้น
เทศมนตรีตำบลคูปอ
เจ็ดเจ็ดแม่ก็
ทะเบียนบ้าน
เก้าใหม่
ถูก
โอ
ไทยคูปอ
เอ้าแม่
้
นายใหม่พันเจริญเบอร์หนึ่งเป็นนายกเทศมนตรีตำบล
ถูกเลขมาบ่บ่ซื้องวดแปดห้านี่ยังว่า คันซื้อว่า
ได้คือกันแต่บ่
คูปอ
มันได้เครื่องค่า
ซื้อ
ด้านการศึกษา
เลขมักซ้ำบาดเลขตัวเอง
จบการศึกษาระดับม หก
ค่ะ
ผลงานที่ผ่านมา
แปดห้าบอกหมู่ตรงตรงเลย
อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแวงไก่หมู่แปดตำบล
บอกเพิ่นตรงๆเลยแต่
จ้า
คูปออำเภอเมืองจังหวัด
ว่าบอกผู้เดียวบ่
บ่หมดวง
กาฬสินธุ์ วาระห้าปีหนึ่ง
โอ
คนหลายห้ลายนั่น
สมัย
เอาบอกมา
อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแวงไก่ตำบล
บ่ซื้อจักคน คาไผกัน
เข้าเจ้าก็บ่ซื้อ
คูปออำเภอเมือง
เขาเจ้าก็
อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแวงไก่ วาระหกสิบปีหนึ่งสมัย
เอาโศกคนละ
อดีตสมาชิก
คา
อย่างพี่น้องเนาะ
สภาเทศบาลตำบลคูปอหนึ่งสมัย
คากุบกัน
พบง่ายใช้คล่องว่องไว
แม่ก็
ใส่ใจทุกปัญหา
สำหรับตัวเลขของแม่นี่จะมีก็คือเลขมีที่มาเนาะ
ค่ะ
บอกเอ่องวดที่แล้วคือ
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสอง
ค่ะ
แล้วก็เลขแม่ที่แม่บอกเอ่อ
แปดห้า
แปดห้าแสดงว่าเข้าบนล่างเนาะ
ค่ะ
สำหรับงวดนี้เลขมีที่มาบอกตัวไหนแม่
เก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ดส่วนของแม่บอกงวดนี้ก็คือ
เลข ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ค่ะ
วันนี้เลขขอกับปู
ปู่ศรีสุทโธย่านาคีศรีปทุมมา
ค่ะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองเนาะ
จ้ะ
อ่ะ เอฟ ซี อ่ะแม่ตัวนี้ถึกบ่แม่
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องอยู่ค่ะเขียนถูกต้อง
อ่ะ ถูกต้องนะคะ
ถูกต้องปานนี้ก็ให้ถูกต้องเด้อถูกอีหลีอ้อหลอ
อ่ะโอเค
ถูกให้ได้เงินได้คำเด้อเอฟ
ตัวนี้นะคะเอฟ
ซี
ซี อ่ะแม่นิ่งๆก่อนเด้ออ่ะโอเคจะได้เห็นเบอร์โทรแม่นำเธอเอฟ
จ้ะ จ้ะ
ซี โทรโทรมาถามเลยก็บอกเข้าไปเด้อ
จ้า บ่แพงดอก
จะได้มาน้ำกันนะคะเอฟ
เอาแต่โชคแต่หมานแหน่
ซี เก้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งศูนย์แปดสองนะคะ แล้วก็เบอร์โทรของแม่ศูนย์เก้าหกแปดเจ็ดสี่เก้าห้าสี่หกนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางขอบคุณแม่นางงามมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ว่างหั้นก็ออกอายุแม่เนาะ
โชคให้มาเนาะแม่เนาะ
<laughs> ค่ะ
เป็นตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อให้โชคให้มาสุกูสุขคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ